เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกอยู่ครับหลังนี้พื้นที่กว้าง บ้าน2ชั้นนะพร้อมอยู่พร้อมกับโรงจอดรถด้านข้างใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับ เนื้อที่1งานกับอีก33ตารางวา มีพื้นที่เหลือๆไว้ปลูกพืชผักสวนครัวปลูกต้นไม้ผลไม้ทานกันได้เลย นี่ครับมีรั้วรอบขอบชิดครับอาณาเขตชัดเจน ตัวบ้านสภาพดีหลังใหญ่โรงจอดรถก็หลังใหญ่เช่นกันนะครับ การเดินทางสะดวกสบายห่างจากตลาดหลักแค่7นาทีเท่านั้นเอง บรรยากาศก็ดีครับ แต่ไม่ห่างไกลความเจริญ นะครับใกล้ตลาดใกล้เมืองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีบ้านสวยๆทำเลดีๆให้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ถนนด้านหน้าเป็นถนนคอนกรีตถนนดีเดินทางสะดวก ราคาเปิดมาที่ 1,580,000 บาทเท่านั้นเองบ้านหลังใหญ่ๆอย่างนี้ครับ ตัวบ้านมีดาดฟ้าด้วยไว้เล่นรับลมชมวิวพิกัดที่ดินอยู่ตำบลบ้านเล่าครับอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ มี GPS ให้ด้วยครับตัว GPS อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยสามารถเปิดเข้าไปดูตำแหน่งทำเลระยะทางที่แน่นอนกันก่อนได้ ถ้าหา GPS ไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ติดถนน2ด้านเลยนะครับอนาคตก็ไม่แออัดไม่วุ่นวายแน่นอน ตัวบ้านยังสภาพดีอยู่เลยครับแค่ทาสีหน่อยก็สวยเหมือนใหม่แล้วไม่ต้องซ่อมบำรุงอะไรครับไม่แตกไม่ร้าว นะครับ1ไร่กับอีก33ตารางวา 1,580,000 บาทท่านใดสนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ